Happy birthday to you.
Happy birthday
to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
สาธุ
Yay! Good boy.
เฮ้ยพี่ปิ๊งอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วโอ้โหอันนี้อันนี้คือบอกได้คำเดียวว่าติ๋ม
ช่วยกูหน่อยเพื่อนที่ที่แฟนที่รัก
เบบีเธอก็ต้องใจใจดิ
หนึ่งสองสาม
โชคดีมากที่พวกมึงเป็นผู้ชาย โอ้โห โอ้โห ไหนลองยิ้มซิเราอะเราเราลองยิ้มซิ เราอะ ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ เหมือนเก่าขาดเธอ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป Happy birthday to you อากูเป็นหนึ่งใน ค่ะ Happy birthday วันนี้เราไปไหนคะสรุป
วันนี้เราล็อกเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
จะไปน็อกนักคาเฟ่กันค่ะ
โอเค หลังจากที่เราแบบว่า ฝ่ารถติดอะไรกันมาได้จากคอนโดมาถึงเนี่ยแค่ สองกิโลเท่านั้นแต่ว่าฝ่าไปประมาณชั่วโมงหนึ่งกว่าจะหาที่จอดกว่าจะหาอะไรได้อีกอย่างหนึ่งที่เราโง่มากนะคะก็คือ วันนี้น็อกน็อกปิดค่ะ
เสียใจมากเลยค่ะอยากไปน็อกน็อกแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเรามาที่ไหนกันคะนีน่า
เรามาบอนซี่แทนค่ะ เย้ เราได้ ช็อกโกแลตลาวากับ มัทฉะลาเต้เรียบร้อยแล้วนะคะ เฮ้ยช็อกโกแลตลาวาที่น่าบอกคือแบบ
เดี๋ยวเย็บแผลเข้าไป
จะบอกว่าความสิ้นสุดของความเหงาของฉันได้สิ้นสุดลงแล้วสักที สองสาวมาแล้ว
เน็ตไอดอล
ไหน สวยไม่ไหว
ขึ้นขึ้น ขึ้นแท็กไอจีเดี๋ยวนี้
เออเดี๋ยวจะขึ้นให้
happy girl
ตรงนี้นะคะ อุ๊ยอะไรนะ ว้าว again
ขายของ
ขายของ
Happy birthday to you อ้าวเฮียดับ
เฮ้ยทำไมไม่บอกก่อนอ่ะ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday โอ้ยเหนื่อย Happy birthday to you เย้สุขสันต์วันปีใหม่
เฮ้ยวันเกิดตอนแรกก็ว่าเสียงอะไร นึกว่าแบบเอาอีกแล้วผีหรือเปล่าวะ นี่ this one my cake แล้วก็ให้ของขวัญมาด้วยอยู่ในห้อง นี่ เป็นไรอ่ะ
อย่า
ชาบูไทม์เอาเร็วพูพูพู Happy birthday ค่ะ วันนี้พาคุณแม่มา คาเฟ่บ้านสวนพาฝัน เค้กชิ้นที่สามแล้ว
Happy
birthday to you
อธิษฐานเปล่า
เย้
เย้
อะไรของแกเนี่ย
เชิญนะคะ
มันสีเหมือนแบบโรเซ่อะไรอย่างเงี้ยนะ เมื่อวานฉันกิน rose
เชิญค่ะ
โอ้ thank you
กินไวน์กับอะไร กินไวน์กับกะเพรา
โอ้เชีย
อ่ะลองก่อนสิ
รีน้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องอันน้องเธอ
อะไรกับกูก่อน ติดร้านเลี้ยงนะคะคุณพี่อันนี้ก็ติดร้านเลี้ยงเลย อ้าว
อ้าว เอ้า
อ้าวเป่าเลยต่อต่อเทียน
อะไรอ่ะ
เปิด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 ของใครของใครใครฝากมา
Thank you นะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ร้านดีต้องบอกต่อ อย่ารีรอเร่งเข้ามา
วันนี้เป็นลูกค้า
วันหน้าเป็นเจ้าของ
อยากรู้ต้องมาลอง
อยากแค่มองต้องมากิน
บ้านผักค่ะ
มีมีเท่านี้นะคะ
กิบเอ ก็ปีนี้นะคะเป็นปีที่เริ่มต้นปีใหม่ที่ดีมาก ก็เดือนมกราก็เป็นเดือนเกิดของนีน่าเองด้วย รู้สึกว่าได้รับความรักแบบอย่างเต็มเปี่ยมมากจริงๆ จากพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายอะไรทุกคนคือแบบรู้สึก happy มากๆจริงๆกับปีนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคำอวยพรของทุกคนจริงๆ แล้วก็นีน่าก็อยากจะให้คืนทุกๆคนเลย แล้วก็รวมถึงให้คืนคนอื่นๆด้วยที่ไม่ได้แค่อยู่รอบตัวเรานะคะนีน่าก็บริจาคเอิ่มของใช้อื่นๆ เสื้อผ้า แล้วก็บริจาคเงินด้วยเนาะในแทบจะทุกเดือนเลย ก็จริงๆก็ไม่ได้อยากทำแค่ทุกเดือนนะ จริงๆอยากทำทุกอาทิตย์เลย แต่ว่าเอ่อเราก็อาจจะ budget ไม่พอบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะไหว้แบบนางงามที่เอ่อทำให้รู้สึกเติมเต็ม รู้สึกได้รับความรักสุดๆไปเลย ยังไงก็ต่อจากนี้เนี่ยนีน่าจะทำ vlog แบบทุกๆเดือนเนาะ ก็จะเป็นชีวิตของนีน่าปกติธรรมดาเหมือนชีวิตของทุกคน เผื่อว่ามีอะไรแล้วก็อยากจะแชร์กันเล่าให้กันฟังเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Ninas ด้วยนะคะ I love you guys.